ของบัณฑิตที่เข้ามาในห้องประชุมนะครับเพื่อที่จะจัดระเบียบในเรื่องของใบปริญญาบัตรนะครับพร้อมกับจัดระเบียบเรื่องของการถ่ายรูปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเข้าสู่ในช่วงของการซ้อมย่อยนะครับแล้วก็การซ้อมใหญ่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวจะมีการชี้แจงรายละเอียดนะครับโดยที่ท่านอาจารย์จะทำการชี้แจงนะครับรอสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องการแต่งกายตอนนี้อยากให้บัณฑิตทุกท่านนะคะได้สังเกตในส่วนของตัว เข็มนะคะให้อยู่ตรงกระดุมนะคะเม็ดแรกนะคะฮูดของเราเองดึงขึ้นไปเลยนะคะเข็มให้อยู่ตรงกระดุมเม็ดแรกส่วนด้านหลังก็คือให้เรา ปิ้นนะคะฮูดออกมานิดนึงนะคะมันจะได้ดูสวยงาม
ตอนนี้ท่านอาจารย์ก็กำลังเดินเช็คชื่อนะครับบัณฑิตและมหาบัณฑิต ในแต่ละสาขานะครับแล้วก็มีเอกสารแจก1แผ่นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้บัณฑิตมหาบัณฑิตนะครับได้ตรวจสอบหรือดูรายละเอียดของเอกสารของการเข้ารับปริญญาบัตรนะครับครั้งที่39นะครับ
ตอนนี้บัณฑิตน่าจะขึ้นกันมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็หลังจากที่ท่านอาจารย์ได้ตรวจสอบรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนท่านอาจารย์นำแฟ้มไปคืนที่ ท่านอาจารย์ที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องแฟ้มด้านหลังด้วยนะครับ เอาละครับใกล้จะถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับอาจารย์ อีกสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่ง
ตอนนี้ตอนที่เรานั่งบนเก้าอี้จะมีเอกสารแจกนะคะบัณฑิตท่านใดยังไม่ได้รับเอกสารนะคะโปรดยกมือได้เลยนะคะเดี๋ยวท่านอาจารย์ที่ทำการเช็คชื่อจะได้นำเอกสารไปให้นะคะ
โอเคครับ ท่านอาจารย์ที่เห็นบัณฑิตนะครับยังไม่ได้รับเอกสารนะครับได้นำเอกสารไปแจกให้บัณฑิตด้วยนะครับ
ค่ะบัณฑิตที่ยังไม่ได้รับเอกสารนะคะยกมือค้างไว้เลยนะคะ ก็จะมีฝั่งทางด้านนี้นะคะวิศวะนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับท่านอาจารย์เห็นแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ในเอกสารจะมี เลขที่นั่งนะคะที่ระบุให้ท่านได้ทราบว่าในวันนี้ที่เราซ้อมรับปริญญาบัตรเนี่ยเราจะมีข้อมูลเลขที่นั่งนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วย3ส่วนนะคะดูเอกสารที่อยู่บนหน้าจอตามอาจารย์ไปชั่วครู่ก่อนนะคะก็คือมีเลขที่นั่งรายงานตัวเช็คชื่อเลขที่นั่งห้องประชุมก่อนขึ้นรับปริญญาบัตรและเลขที่นั่งหลังรับปริญญาบัตรนะคะ ตัวอย่างที่อยู่บนจอคือทั้ง3จุดจะอยู่บนหอประชุมนะคะไม่ได้มีการหมุนหรือเคลื่อนย้ายไปยังตึกสำนักอธิการนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่าง รูปแบบเลขที่นั่งแบบที่2นะคะ เลื่อนเอกสารไปที่หน้าที่2ได้เลยนะคะ รูปแบบเลขที่นั่งเลขที่2สำหรับใครได้ข้อมูลเลขที่นั่งแบบนี้นะคะบัณฑิตรบกวนดูตามที่อาจารย์ชี้แจงรายละเอียดเลขที่นั่งเลยนะคะ รูปแบบเลขที่นั่งเลขที่2เนี่ยจะเป็นเลขที่นั่งที่เช็คชื่อรายงานตัวเหมือนกับเลขที่นั่งรอก่อนเข้ารับปริญญาบัตร นะคะถ้าบัณฑิตสังเกตจะเห็นว่าเลขที่นั่งตรงลำดับที่3ในตารางเขาจะระบุว่าเลขที่นั่งหลังรับปริญญาบัตรหมายความว่าหลังจากที่บัณฑิตขึ้นรับปริญญาบัตรบนเวทีเรียบร้อยแล้วบัณฑิตจะต้องเดินไปยังจุดตรงประตูทางเข้าแล้วเลี้ยวขวานะคะออกไปตั้งแถวรอหน้าลิฟต์เพื่อเดินกลับไปยังตึกสำนักอธิการมีใครได้เลขที่นั่งจุดที่3ที่เป็นห้องไหมคะ ที่เป็นห้องนั่นนะคะเราต้องรู้นะคะ เราจะรับปริญญาบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเดินนะคะไปยังตึกสำนักอธิการนั่นหมายความว่าเลขที่นั่งจุดที่3เราจะไม่ได้นั่งอยู่บนหอประชุมแล้วเพื่อที่จะให้เพื่อนที่อยู่บนตึกเวียนขึ้นมารับปริญญาบัตรนะคะ ต่อไปเป็นเลขที่นั่งแบบที่3ก็คือระหว่างรอขึ้นรับปริญญาบัตรจะเหมือนกับเลขที่นั่งหลังขึ้นรับปริญญาบัตร นี่คือเลขที่นั่งแบบที่3นะคะ ซึ่งแบบที่3เนี่ยก็คือตอนนี้เพื่อนเราที่อยู่บนตึกเขากำลังเช็คชื่อรายงานตัวเช่นเดียวกันกับเหมือนที่เรากำลังรายงานตัวอยู่ตรงนี้ หลังจากเขาเช็คชื่อเสร็จพอถึงช่วงเวลาจะเดินมานั่งรอแบบนี้นะคะคือรอเพื่อขึ้นรับปริญญาบัตรและหลังจากรับปริญญาบัตรก็จะนั่งอยู่จุดเดิมก็คือบนหอประชุมนะคะนี่คือแบบที่3ต่อไปแบบที่4ค่ะ เลขที่นั่งแบบที่ 4 ทั้ง 3 จุดจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็คือ เลขที่นั่งรายงานตัวเช็คชื่ออยู่ที่ห้องตึกนะคะสำนักอธิการนะคะ คือตรงตึกที่ก่อนขึ้น โรงอาหารนะคะ และก็ ก่อนขึ้นรับปริญญาบัตรจะอยู่บนหอประชุม หลังจากรับปริญญาบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเดินกลับไปยังตึกสำนักอธิการนะคะ นี่คือรูปแบบเลขที่นั่งแบบที่ 4 ที่อาจารย์ย้ำและชี้แจงรายละเอียดสำหรับเลขที่นั่งเอกสารที่พวกเราได้รับนะคะ หรือข้อมูลที่อยู่ในแอปพลิเคชัน SAU Live อยากให้พวกเรานั่งให้ตรงกับเลขที่นั่งที่ระบุ นะคะ วันนี้เราต้องจำว่าเลขที่นั่งของเราทั้ง 3 จุดเนี่ยนะคะ รายงานตัวเช็คชื่อก่อนขึ้นรับปริญญาบัตรหลังขึ้นรับปริญญาบัตรนะคะ เราอยู่ตรงจุดไหน ถ้าเรานั่งผิดจุดมันจะมีปัญหากับปริญญาบัตรที่ได้ไม่ตรงกับชื่อเรา และที่สำคัญ การบันทึกภาพบนเวทีวันนี้ ในช่วงที่เราซ้อมใหญ่ก็จะเป็นภาพที่ไม่ตรงกับชื่อเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่านนะคะทำความเข้าใจกับเลขที่นั่งในเอกสารที่ท่านได้รับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงส่วนไหนสามารถสอบถามกับท่านอาจารย์ที่ทำการเช็คชื่อท่านได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับบัณฑิตที่เพิ่งขึ้นมานะคะ รีบเข้าที่นั่งเลยนะคะ ตอนนี้เราได้สู่ช่วงเวลาที่เราจะต้องทำการชี้แจงรายละเอียดขั้นตอนการเข้ารับปริญญาบัตรนะคะ ส่วนบัณฑิตที่นั่งอยู่อาจารย์ขอย้ำเรื่องเวลานะคะ เรื่องเวลาวันนี้เนี่ยเราทำการซ้อมนะคะ เป็นการซ้อมปริญญาบัตรครั้งที่ 39 โดยเราจะเริ่มซ้อมย่อยก็คือบ่าย 3 โมงนะคะ 15.00 น.และก็ หลังจากนั้นนะคะ ขอโทษทีนะคะ เราจะเริ่มซ้อมย่อยก็คือบ่าย 2:30 นะคะ ตอนบ่าย 3นะคะ ตอนบ่าย 3ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตนะคะ ก็จะไปตั้งแถวนะคะ เพื่อที่จะ ขึ้นมายังหอประชุมนะคะ และก็บ่าย 3เป็นต้นไป นะคะ 15.00 น.เราจะมีการเริ่มเดินแถวนะคะ 15.30 น.จะเป็นการฝึกซ้อมรับปริญญาบัตรซึ่งเป็นการซ้อมใหญ่ โดยการซ้อมใหญ่จะเหมือนจริงกับวันพรุ่งนี้ทุกประการ แต่ความพิเศษสำหรับปีนี้สำหรับบัณฑิตที่เข้ารับปริญญาบัตรครั้งที่ 39 ในการซ้อมใหญ่เราจะมีบันทึกภาพเลย นั่นหมายความว่าวันพรุ่งนี้ไม่ได้มีการบันทึกภาพ วันนี้ในช่วงซ้อมย่อยอยากให้ทุกท่านตั้งใจนะคะ ฟังคำอธิบายให้เข้าใจและปฏิบัติตามขั้นตอนการขึ้นรับปริญญาบัตรอย่างเคร่งครัดนะคะ ในช่วงที่เราซ้อมใหญ่ก็ให้เราเปรียบเสมือนว่าเรารับจริงในวันพรุ่งนี้ สุภาพสตรีอาจารย์ย้ำนะคะ เรื่องทรงผมให้เราเอาผมทางด้านซ้ายเนี่ยเหน็บไว้ที่หู ถ้าเราไม่ได้เปียผมหรือเกล้าผมมานะคะ เพราะตอนถ่ายรูปจะไม่เห็นใบหน้า ดังนั้นต้องเหน็บผมขึ้นไปส่วนสุภาพบุรุษไม่มีปัญหานะคะ ส่วนใหญ่แล้วดูแล้วผมสั้นมาเรียบร้อยเหมาะสม